สวัสดีครับอาร์ตครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่โต้งครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับ
สวัสดีครับ เอ๊ะ สงสารกันหน่อยได้ไหม ผมไม่อยากพูดคำนี้นะ
<laughs> สงสารกันหน่อยนะ
เออ แต่พอได้ยินได้ยินนายกพูดอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยมันทำให้เราคิดว่าตกลง มันคืออะไรอาร์ตมันคืออะไร
เออยังไงครับยังไงยังไงยังไงครับพี่โต้งยังไง
เออมันคืออะไรยังไงฮะ นั่นน่ะสิถามอาร์ตเนี่ย
เออหมายถึงว่าดูในรูปแบบของครม.ใช่ไหมพี่โต้ง
เอ่อรูปแบบของนายกรัฐมนตรีกับคำพูดโดยใช้ความเป็นผู้หญิงมาบอกว่าสงสารกันหน่อยเถอะอย่าไปฟ้องร้องอะไรกันเยอะนักหนาเลยเอาตรงนี้ก่อนเพราะว่าเรื่องครมยังมีอีกเยอะมากหลายประเด็นมากเหลือเกิน
อืม คือ ยังมีอีกเยอะใช่ไหมคือเอาเอาจริงๆเนี่ย คิดว่าสงสารกันหน่อยเนี่ย
อืม
เอ่อไม่ใช่แค่นายกพูดด้วยนะ
อ่าครับ
หมายถึงว่า สงสารสงสารประชาชนหน่อยได้ไหม
สงสารผมบ้าง
<laughs> สงสารผมบ้างหน่อยได้ไหม
โอ้โหนี่คนอีกตั้งหกสิบเก้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าคนนะเธอไม่พูดถึง
เอ อ ครับ
เธอพูดถึงเธอคนเดียว
เออ พูดถึงเธอคนเดียวพี่โต้งผมถามหน่อยถ้าผมถ้าผมอยากจะบอกว่าเอ่อพี่น้องสื่อมวลชนครับ
อ่า
พี่พี่ประชาชนครับเพื่อนๆคนไทยด้วยกันครับสงสารผมหน่อยได้ไหมฮะช่วยให้ผมเป็นนายกรัฐมนตรีหน่อยได้ไหมเอ้ยผมว่าตำแหน่งนี้เนี่ยมันมัน มันไม่ใช่แค่เรื่องของคำพูดนะพี่โต้งเอาจริงเอาจริง
ใช่ใช่
นักการเมืองเนี่ยบางคนบอกว่าเอ้ยพูดเก่งไปเป็นนักการเมืองได้แต่ความจริงเนี่ยมันแค่เป็นส่วนหนึ่งของนักการเมืองที่แบบว่าเฮ้ยคุณจะสื่อสารกับพี่น้องประชาชนยังไงให้ให้เข้าใจเนาะเพราะว่าการทำงานการเมืองเนี่ยพี่โต้งมันมันจะมีส่วนเกี่ยวข้องก็คือเรื่องของ
ครับ
พูดกันตรงๆแหละต้องเข้าใจประชาชน
อ่า
และประชาชนต้องเข้าใจเรามันถึงจะเกิดการการเชื่อมโยงกันน่ะเขาเรียกว่าการพัฒนาร่วมกันไป
อ่าครับ อืม
แต่สิ่งที่นายกรัฐมนตรีเป็นเป็นเหมือนกับหัวหน้าเขาเรียกว่าอะไรหัวหน้ารัฐบาลนะครับเป็นผู้นำผู้นำสูงสุด
หัวหน้ารัฐบาลหัวหน้าคณะผู้บริหาร อืมใช่
ในในหลักการบริหารของประเทศชาติเนี่ยมาบอกว่าสงสารกันหน่อยได้ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องถามย้อนกลับไปเลยพี่โต้งว่าเอ้ย ในฐานะของประชาชนเนี่ยแล้วคุณสงสารประชาชนหน่อยได้ไหมความหวังของเราคืออะไรความไว้วางใจของเราคืออะไรต่อไปนี้นี่ประชาชนจะนอนหลับหรือเปล่ามันจะเกิดอะไรขึ้นมาบ้าง
เออครับ
การบริหารประเทศชาตินะพี่โต้งถ้าเกิดว่าคนคนหนึ่งที่มาพูดบอกว่าสงสารกันหน่อยได้ไหมมันหมายถึงอะไรฮะมันหมายถึงว่าเฮ้ยคุณ
อ่า
คุณคุณไม่มีความมั่นใจในตัวเองหรอหรืออะไรหรือคุณมีแผล
ครับ
แผลเล็กแผลน้อยของคุณเนี่ยคุณจะขึ้นมาถึงระดับนี้แล้ว
อืม
การมีแผลมันมีได้พี่โต้งมันมีได้นะคนเราทุกคนมันไม่ใช่บอกโอ้โหเกิดมา
อืม ไม่มีใครใส่สะอาดร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่
ครีมหมดใช่แต่สำคัญที่สุดมันคือเรื่องของคุณสมบัติ
อืม ครับ
ผมถามว่าถ้าคุณสมบัติคุณไม่ได้อะมันก็ต้องเคารพในกฎกติกาหรือเปล่า
สงสารหน่อยสิแหม
นะครับอันนี้หนึ่งประเด็นนะ เออ อันนี้ไงพี่โต้งคราวนี้เนี่ยต้องถามว่าแล้วคุณสงสารประชาชนหน่อยได้ไหมวันนี้เราไม่มีความไว้วางใจนะ
ครับ
ในในในส่วนหนึ่งของเรานะอาจจะมีคนไว้วางใจแต่ถ้าถามผมเนี่ยผมไม่ไว้วางใจแล้วหนึ่งเศรษฐกิจจะเป็นยังไง
อืม อืม
ถ้านายกผู้นำสูงสุดในฝ่ายบริหารประเทศชาติบอกว่าสงสารกันหน่อยได้ไหมอย่าฟ้องอะไรเยอะนู่นนี่นั่นเลยแล้วถามว่าเอ้ยไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยหนึ่งเศรษฐกิจจะเป็นยังไงในการตัดสินใจในการบริหารด้านเศรษฐกิจจะเป็นยังไงความรู้คุณมีไหมความเชี่ยวชาญคุณมีไหมความเด็ดขาดในเรื่องของการตัดสินใจคุณมีไหมคุณ
อา ครับ อา อืม
คือผมไม่ได้สนใจว่า backup จะเป็นใครนะ <laughs> consult จะเป็นใครนะที่ปรึกษาจะเป็นใครนะไม่ได้สนใจแต่ผมสนใจว่าเวลาคุณใช้อำนาจของคุณเนี่ยในอำนาจของอำนาจของแห่งความเป็นรัฐเนี่ยจะหลดปลายปากกาลงไปเนี่ยทำอะไรสักอย่างเนี่ยเศรษฐกิจได้ไหมนะครับสังคมจะเป็นยังไงต่อไป
อืม อืม
และที่น่าห่วงที่สุดพี่โต้งนั่นมันคือเรื่องของความมั่นคงความมั่นคงของประเทศชาติของเรามันมันโดยรวมเนาะแล้วก็ความมั่นคงทางด้านของเขาเรียกว่าอธิปไตยไทยอ่ะพี่โต้ง
อะไรครับ อ๋อ อืม อา ๆ ครับ ๆ
อันนี้อันนี้น่ากลัวอันนี้น่ากลัวมาก
ครับอาร์ตเคย
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าถามผมถ้าถามผมวันนี้ผมสงสารตัวผมเองดีกว่าสงสารตัวประชาชน
ผมขำอย่างงี้ คือพอพอจะพูดออกมาอย่างงี้ปุ๊บเนี่ย
<laughs> ครับ อ่า
ในโลกออนไลน์ทั้งหลายเนี่ย มันก็จะมีคนเข้ามาโพสต์ใช่ไหม
ครับ
ก่อนที่จะสงสารคุณเนี่ย สงสารประเทศไทยก่อนดีไหม <chuckles> ทำนองเนี้ยนะ ห
<laughs>
รือไม่ก็สงสารผมได้ไหม ผมเป็นประชาชนเนี่ย คุณเข้าไปได้ยังไง
นี่
อะไรทำนองเนี้ยนะ คือมันมีคนตั้งคำถามเยอะมาก อาร์ตเคยสังเกตไหมว่า
ครับ
คนที่ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย แม้แต่คุณเศรษฐาเอาเองอะ คุณเศรษฐาเข้ามาปุ๊บเนี่ย
ครับ
คนยังไม่ตั้งคำถามมากขนาดนี้นะ
อ่ะถูกต้องถูกต้อง
แม้จะรู้ว่าใครอยู่เบื้องหลังก็ตามนะ
ครับผมถูกต้องพี่โต้งอย่างคุณเศรษฐาผมบอกตรงลดอคติในหัวใจของเรานะ
อา ๆ
ว่าถูกใจไม่ถูกใจเอาแบบนี้แล้วกันถูกใจไม่ถูกใจไม่เป็นไรอันนี้มันเป็น
อานั่นอีกเรื่องหนึ่ง อีกเรื่องหนึ่งอา
มันเป็นวิถีทางการเมืองมันคือมารยาททางการเมืองเราต้องเคารพกฎกติกาทางการเมืองด้วยใช่ไหมฮะแต่เรารู้สึกว่าเราก็ยังเออสักหน่อยเนี่ยพี่โต้งคนมี
ใช่ ครับ ครับ ก็โอเคนะปล่อยๆ เขาไป
คนเออคนมีประสบการณ์เรื่องของการบริหารงานมาอันหนึ่งถูกไหม
อาถูกๆ
เขามีเขาเขาเคยมีธุรกิจ
ๆบริหารธุรกิจ ใช่ๆอา
แล้วธุรกิจเขาใหญ่ ธุรกิจเขาใหญ่แล้วมองไปดูธุรกิจเขาประสบความสำเร็จใช่ไหมครับ
ไม่ใช่เดี๋ยวก่อนธุรกิจเขานี่คือสะพานข้ามคลองพระโขนงนะ
ฮะ <laughs> โอ้ห้าห้าบาทสิบบาทเราเอามานับเหรอพี่โต้ง
นับสิ นับสิ ความชาญฉลาดไง ในการเอาที่ของหลวงเนี่ยมาสร้างสะพานข้ามคลองแล้วเก็บเงินน่ะ
เออ
เอาสิ
เออแล้วเก็บเงินโอ้โอเค
<chuckles>
อันนี้อันนี้มันคือเขาเรียกว่าความแยบยลนะความแยบยลเนาะแล้วก็อีกหลายๆอย่างนะเออแล้วก็แบบธุรกิจทางภาคเอกชนของเขาเนี่ยเราก็เห็นว่าเขาประสบความสำเร็จแต่ว่ามันก็จะมีสิ่งที่น่ากลัวตอนนั้นก็ก็จะรู้สึกกลัวว่าเอ้ยเรื่องความโปร่งใสหรอ
อา อันนั้นก็แผน ใช่ อืม
เพราะจริงๆแล้วเรื่องของอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมันเชื่อมโยงเกี่ยวข้องแล้วมันก็อาจจะมีอะไรที่มันเชื่อมโยงไปถึงเรื่องของนโยบายของชาติถูกไหมฮะเพราะว่าเวลาเราเห็น
เออในเก้าสิบเก้าปีอะอืม
อ่าใช่ครับผมพี่โต้งเวเวลาเวลารัฐออกนโยบายเนี่ยอย่างหนึ่งเลยเรื่องปากท้องประชาชนเนี่ยอสังหาริมทรัพย์มันเกี่ยวข้องนะ
ใช่ครับ
เพราะว่ามันมันมันเป็นมันเป็นระบบเศรษฐกิจที่เชื่อมโยงกันหมดเลยใช่ไหมฮะธุรกิจเหล็กธุรกิจเอ่อวัสดุก่อสร้างคนงานใช่ไหมฮะคือมันหมดนะแม้แต่แบบพ่อค้าแม่ค้าไก่ปิ้งไก่อะไรอย่างเงี้ยเออรถเข็นมันมันเชื่อมโยงกันหมด
อืม อา อืม มันโยงใยหมด ใช่
มันโยงใยกันหมดเราก็จะห่วงเรื่องของเอ้ยมันจะมีอะไรที่เอื้อประโยชน์แบบประโยชน์ส่วนตนมากกว่าประโยชน์ส่วนรวมของชาติหรือเปล่าแต่อย่างที่พี่โต้งพูดถูกใช่ครับผมเองในฐานะคนไทยคนหนึ่งผมก็ยังรู้สึกว่า
อา
ยังยังยังพอสบายใจเนาะพอสบายใจไม่ไม่ได้ไปมองภาพอื่นว่าไม่ได้ไปดู
อืม
backup ข้างหลังไม่ได้ไปดูอะไรเออก็ยังพอสบายใจ
อา เอาเฉพาะตัวเขาเนี่ยแหละ อืม
อ่าจะจะเฉพาะตัวเขาเราก็ยังรู้สึกเออน่ะวุฒิภาวะมีเอ่อวัยวุฒิมีใช่ไหมฮะแล้วก็ประสบการณ์ทางด้านของงานบริหารอ่ะโอเคแหละเราก็เห็นว่ามีอยู่ถึงแม้ว่าท่านจะมีมุมแบบ
อืม
<laughs> ที่เดินทางต่างประเทศ
ข้อดี ข้อดีของเศรษฐานี่คืออะไรรู้ไหม?
<laughs> ครับ
เป็นคนที่โพรโมตประเทศไทยให้ทั่วโลกรู้จักมากยิ่งขึ้นเยอะเลย จากการใส่ถุงเท้าคนละข้างคนละสีกัน
เออ เออ ใส่ถุง
<chuckles> แล้วก็บุคลิกขนาด
<laughs> แหมดูดูดู
คิดดูสิคุยกับปูตินเนี่ยยังนั่งถกขากางเกงอะ <chuckles>
เออคือคือเขาก็ดูเป็นตัวของตัวเองนะเอาจริงๆนะเขาเขาก็ดูแบบเออดูเป็นดูเป็นทลายกรอบแห่งแห่งความเป็นผู้นำมาผมบอกแบบนี้แห่งความเป็นผู้นำแบบเดิมๆแต่เราก็ยังรู้สึกว่าอ่ะโอเคละโอเคละ
ตัว ตัวเองใช่ๆ อา ๆ ๆ อา หยวน ๆ น่ะ
โอ้โหหยวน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 แล้วก็เราก็เห็นภาพไปเนาะแต่ว่าพี่โต้ง ขนาดที่เราเห็นว่าเราเรายังรู้สึกไว้วางใจสบายใจอยู่บ้างในในในภาพรวมของเขาที่เห็นประสบการณ์ของเขาแต่พี่โต้งดูสิครับในห่วงเวลาที่คุณเศรษฐาขึ้นมาบริหาร
ครับ ครับ
เอ่อ จี ดี พี ไทยต่ำสุดในอาเซียนถูกไหมฮะตอนนั้นเอ่อ
อา ถูก
คือระบบเศรษฐกิจมันมันมีอะไรที่มันเป็นผลออกมาพี่โต้งถึงแม้ว่าปากเนี่ยรัฐบาลจะออกมาพูดเอ้ยมันเพิ่งเริ่มขับเคลื่อนมันเพิ่งนู่นนี่นั่นเดี๋ยวรอดิจิทัลวอลเล็ตรอลมพายุหมุนกี่กี่กี่ลูกไม่รู้ผมจำไม่ได้ละเออสักสักลูกนึงใช่ไหมฮะอะไรประมาณนี้มันแต่ว่าผลงานเชิงประจักษ์มันไม่มีไงพี่โต้ง
มันไม่มีอืม
มันไม่มีจริงๆนอกจากที่พี่โต้งพูดมาเมื่อกี้นะที่ทำให้แบบทั่วโลกได้รู้จักประเทศไทย
ทั่วโลกรู้จัก
มากยิ่งขึ้นใช่ไหมฮะแล้วต่อไปล่ะพี่โต้งสงสารกันหน่อยได้ไหมอันนี้แหละต่อไปมันจะยังไงพี่โต้ง
อืม เนี่ยๆๆ ๆๆอันนี้เรา เราต้องบอกกับคุณผู้ชมก่อนว่าเราคุยกันเนี่ยเราคุยกันเฉพาะคนที่ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
ครับ
ไม่ได้หมายถึงว่าชื่อแพทองธาร
อ่าถูกต้องครับ
ชินวัตรนะ ไม่ใช่นะ
อ่าอ่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
เอาเฉพาะคนที่เป็นนายก จริง ๆบุคลิกก็ควรจะเปลี่ยนบ้างไหมอาร์ต
ครับ บุคลิกของความเป็นผู้นำใช่ไหมฮะ
ใช่ ก่อนก่อนก่อนที่จะมาเป็นผู้นำ
บุคลิกของ
แล้วก็ คือผมเห็นอย่างงี้ ตอนที่หาเสียงเนี่ย เธอจะเป็นอีกรูปแบบ
ครับ
จำได้ใช่ไหม มีเกียรติ มีกิน มีใช้ มีศักดิ์ศรีอะไรเนี่ย
เออเออ
เฮ้ย ทำไมเราจำได้หมดเลยทุกอย่างรายละเอียด แปลกใจ <chuckles>
แม่แม่มันแบบว่ามันเก็บไว้เหมือนเหมือนเหมือนในหัวสมองนี่บันทึก
นั่นสิ
memory ไว้เลยฮะ
จากบุคลิกตอนนั้น แล้วก็มาช่วงที่เป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยยังไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรี
ครับ ครับ
จนกระทั่งได้เป็นนายกรัฐมนตรี
ครับ
อาร์ตมองสามช่วงเวลาช่วงต่อตรงเนี้ยมันมีอะไรบ้างที่มัน มันควรจะต้องปรับเปลี่ยนหรือว่ามันควรจะเหมือนกันทั้งหมดหรือว่ามันควรจะออกไปในทิศทางไหนดีสำหรับคนที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีไม่จ๋าฮะมาเป็นแล้ว
ผมว่า ผมว่าเอาจริงๆพี่โต้งคือผมมองนะคนเรา เรา เรามองที่ฉากฉากเอ่อฉากทัศน์ในสิ่งที่เราเห็นไปก่อน
อ่าอ่า อ่าอ่าครับครับ
คนที่จะมาเป็นผู้นำอ่ะพี่โต้งคือแหมมันก็เหมือนนักปราชญ์ใช่ไหมนักปราชญ์ผสมนักบริหารเนาะบางทีมันไม่ได้ใช้ปากอะพี่โต้งผมมองอย่างนึงในบุคลิกของของคนเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยต้องเก็บคำเยอะๆนะ
อ่า อ่า
ต้องเก็บอารมณ์ใช่ไหมฮะบุคลิกต้องมีความน่าเชื่อถือแล้วมันความน่าเชื่อถือเนี่ยมันไม่ใช่มันไม่ใช่แค่เรื่องของความเกรงใจความเกรงขามหรืออะไรแต่ว่า
อืม อืม
มันคือมันคือความที่แบบว่ามันดูแล้วมันรู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้คือผู้นำนะ คิดจะคิดอะไรจะทำอะไรมันต้องแบบ
มัน เหมือนมันมีองค์ป่ะ
เออมันมันต้องมีหน่อยเนี่ยพี่พี่โต้ง
เหมือนกับมองมองปุ๊บเนี่ยรู้แล้วไอ้ยคนนี้โอเคไว้ยเราต้องต้องฟังเขาอะไรทำนองเนี้ย
ใช่ใช่มันต้องฟังเขามันต้องตัดสินใจเนาะมันมันคือมันต้องมีความเกรงเกรงใจหรืออะไรก็ไม่รู้อ่ะโดยบารมีแล้วแต่ว่าสิ่งที่เอ่อใน
อ๋อ อ่าอ่า
ในในในตัวบุคคลแล้วกันนะในตัวบุคคลที่พอผมดูมาเนี่ย
อ่าครับ
คืออย่างหนึ่งเลยนะพี่โต้งที่น่ากลัวที่สุดนะ เฝ้าติดตามนะตั้งแต่ตั้งแต่เอ่อตั้งแต่ที่โปรดเกล้าลงมาใช่ไหมฮะพิธีพิธีรับโปรดเกล้าลงมา
อ่า อ่าครับ
เราผมก็เฝ้าติดตามดูผมก็เห็นว่าสิ่งหนึ่งเนี่ยที่มัน ที่มันติดอยู่ในใจผมว่าความจริงใจมันมีไหมพี่โต้ง
ความจริงใจ
คือคือการมาเป็นตำแหน่งนายกรัฐมนตรีมันไม่ใช่ตำแหน่งมันไม่ใช่การแสดงอ่ะพี่โต้ง
อ่าครับ
นึกออกไหมฮะ
นึกออกนึก
มันไม่ใช่การแสดงมันไม่ใช่แบบคือมันต้อง action ในความเป็นตัวตนของคนที่จะมาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยของราชอาณาจักรไทย
อ่าครับ
แต่ไม่ใช่ไม่ใช่การแสดงที่ไม่ใช่ศิลปินดาราไม่ใช่ความนิยมแล้วพี่โต้งแต่มันคือเรื่องของความน่าเชื่อถืออะ
อืม อ๋อ เหมือนกับว่าเขาเขาบอกให้ทำยังไงก็ทำไปตามนั้นไม่ต้องคิดอะไรมากมายอย่างเงี้ยเหรอ
<laughs> คือผมก็จะบอกว่าผมก็จะบอกว่าเอ่อ แหมบางทีมันก็มันมันไม่ถูกใจเราเดี๋ยวเดี๋ยวคุณผู้ชมจะบอกก็มันไม่ถูกใจอาร์ตหรือเปล่าเช่นลักษณะบุคลิกภาพการเดินมาสวัสดีหรือว่าอะไรแบบนี้พี่โต้งคือมันไม่ใช่อะมันไม่ใช่ภาวะของผู้นำมันไม่ใช่ภาวะของผู้บริหารที่
อืม อืม อืม
เราไม่จำเป็นหรอกพี่โต้งที่จะต้องให้ใครยอมรับเราในในความชื่นชอบเอ้ยบุคลิกภาพสวยงามหน้าตาสะสวยหล่อแต่งตัวดีหรือว่าอะไรยังไงมันไม่ใช่แค่นั้นหรอกพี่โต้ง
อ่า น่าสงสารน่าสงสารถ้าดูงี้น่าสงสาร
เออ ใช่พี่โต้งแต่ว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่าแล้วพี่โต้งลองลองเอานี่แค่ตัวเรานะในฐานะคนไทยนะ
อ่าอ่า ครับครับ
พี่โต้งลองนึกไปถึงภาพของนักลงทุน
อืม
ผมมองไปถึงนักลงทุนละหนึ่ง สมมติเปิดเปิดโปรไฟล์มาเอ้ยนายกรัฐมนตรีไทยคนนี้มีอะไรไหมโปรไฟล์ปึ้งปึ้งมาโอ้ โอ้ยไอ้ยะ ประสบการณ์อะไรวะใช่ไหมฮะ ยังไม่ยังไม่มองไปถึง backup ยังไม่มองไปถึงอะไรนะแต่พอมองไปถึงมองไปถึงเชื้อสายอ่ะ
อา อืม
เราก็ไม่อยากพูดแบบนี้นะพี่โต้งนะ น่ากลัวที่สุดพี่โต้งที่เอ่อเขาเรียกว่าประชาคมโลกเนี่ย
ครับ
เราดูกันถึงค่าของ ซี พี ไอ เนาะ
อา ครับ
เอ่อการการการความโปร่งใส
ครับ ๆ
ในการบริหารประเทศชาติอะไรพวกนี้เนี่ย ผมมีคำถามในใจว่าคนที่เขาเป็นนักลงทุนคนที่เขาเป็นอะไรที่เขาสืบประวัติมาแล้วเนี่ยแล้วพอเขาดูรู้แล้วเนี่ย
อืม
เขาจะรู้สึกกลัวไหมในการที่จะมาลงทุนที่ประเทศไทย ถ้ามันมี story อะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเอ่อแหมไม่อยากจะพูดเนาะคือ backup อ่ะคือเอาเอาพูดกันตรงๆเราสามารถพูดได้คือคุณพ่อเธอ
อาๆ ทักษิณน่ะเหรอ?
นะเรามองถึงคุณเออเรามองถึงคุณทักษิณนะว่าคือคุณทักษิณนี่ดังนะดังไปทั่วโลก
คุยได้คุยได้ คุยได้
เออใช่ไหมฮะคือดังไปทั่วโลกแล้วก็ก็อย่างที่เรารู้กันอยู่ว่าคุณทักษิณมีคดีเกี่ยวกับเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
ต่อให้ต่อให้คุณทักษิณจะออกมาพูดบอกว่าเออผมโดน ยัดผมโดนอะไรอย่างนี้ก็มันไม่ใช่ไงเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยศาลตัดสินแล้วใช่ไหมฮะ
อา ใช่ครับ
คุณทักษิณก็ยอมรับผิดแล้วแล้วก็เอ่อเขาเรียกว่ายอมรับผิดแล้วก็เข้ากระบวนการของการขอพระราชทานอภัยโทษนี่คือหลักฐานเชิงประจักษ์ผมมองว่าสิ่งที่น่ากลัวเนี่ยคือนักลงทุนกลุ่มที่เขามองถึงความโปร่งใสของประเทศไทยในกระบวนการต่างๆมันจะเชื่อมโยงไปด้วยได้หรือเปล่าปฏิเสธไม่ได้ครับพี่โต้งแม้ว่าคุณแม้ว่านายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันเนี่ยคุณอิงของเราเนี่ย
ครับ อืม อืม
เอ่อเธอไม่ได้มีคดีความเกี่ยวกับเรื่องของ การทุจริตคอร์รัปชันแต่ ภาพลักษณ์อ่ะ มันเป็นภาพลักษณ์ที่เชื่อมต่อกันมาคนเปิดแฟ้มประวัติดูงานเธอมีประสบการณ์อะไรเธอนู่นนี่นั่นไอ้ย่าไม่มีอะไรคือไม่มีประสบการณ์อะไรพวกนี้มันมันมันจะเกี่ยวข้องหรือเปล่าเนาะเพราะว่าแม้แต่คนไทยเองก็ก็มองอยู่อยู่ว่าเอ้ยใครอยู่เบื้องหลังเธอหรือเปล่าเป็นใครเป็น
ครับ
backup เธอหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นี่ก็คือสิ่งที่
อืมเนี่ยอาร์ต อาร์ตพูดตรงนี้น่าสนใจ เพราะว่า
ครับ
เอ่อ รู้สึกจะเป็นนายกคนแรกละมั้งที่ยังไม่ทันได้รับตำแหน่งอย่างเป็นทางการ คือยังไม่ ไม่ได้นำคณะเข้าไปถวายสัตย์เนี่ย
ครับ
คดีรออยู่แล้ว เก้า คดี
<laughs> โอ้พี่พี่พี่ต้องเรียนกับผมนะผมผมตอนนั้นผมเปิดเอ้ยหกคดีเลยเหรอโอ้โหนี่เก้าคดีเนาะเออ
เก้าคดี
ใช่ใช่
รออยู่ ก็มีคน list ให้เรียบร้อยแล้วคดีอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ผิดหรือถูกยังไงยังไม่รู้นะครับ อันนี้ยังไม่รู้นะครับ
ไม่รู้ไม่รู้ยังไม่รู้ฮะใช่ครับแล้วก็แล้วก็ ผมจำได้เธอก็พูดมาว่าเห็นใจกันหน่อยเถอะก็เนี่ยแหละสงสารเธอหน่อยเถอะเพราะว่าเล็กๆน้อยๆก็อย่ามาอะไรกับเธอเลย
อะไรอะไรคือเล็กน้อยของเธอเล็กน้อย
แล้วแล้วแล้วมัน แล้วมันมีอยู่คำหนึ่งนะพี่โต้งมีอยู่คำหนึ่งผมจำได้เธอเนี่ยเป็นเอ่อเธอเป็นนายกรัฐมนตรีที่อายุน้อยที่สุด
อะไร อายุ อ๋อ อ๋อ ๆ ๆ ๆ
ผมว่า โหมันมันน่ากลัวนะก็อยากให้พี่น้องประชาชนอยากให้พวกเราทุกคนเนี่ยในฐานะคนไทยเนี่ยไม่ว่าไม่ว่าถูกใจไม่ถูกใจยังไงก็ตามนะครับ
ครับ
ให้เรามองนะครับว่านี่คือสิ่งที่มันเป็นความเสี่ยงอย่างนึงนะโอเคเราให้เวลาทำงานเดี๋ยวมีเวลาทำงานฮะแต่มันคือความเสี่ยงถ้าดีชื่นชมครับ
อืม อืม ครับ
แต่ถ้าผิดพลาด ล้มเหลว
สงสารเขาเถอะ
ผมถามว่าใครรับผิดชอบ
ไม่ ๆ สงสารเขาเถอะ
สงสารประเทศ <laughs> สงสารประเทศเถอะผมว่าสงสารประเทศเถอะพี่โต้ง
<chuckles>
<laughs> เออสงสารเขาเถอะเขาก็จะมาพูดแบบนี้เนาะ
เออ
คือ การบริหารประเทศพี่โต้งถ้ามันเป็นแบบนี้ใครก็เป็นได้แล้วนะผมว่ามันมันทลายมันทลายกฎทุกสิ่งอย่างของของความเก่งของภาวะความเป็นผู้นำของหลักเศรษฐศาสตร์รัฐศาสตร์
อืม
หลักทุกอย่างเลยมันมันทลายไปหมดแล้วล่ะในโลกใบนี้นะครับมัน คือถ้าถามผมวันนี้ ด้วยใจเป็นธรรมพี่โต้ง
อืม
ผมเชื่อว่ามันจะล้มเหลว
มันจะล้มเหลวอืม
ผมคิดแบบนี้มันจะล้มเหลวมันมันมันจะล้มเหลวอะไรเยอะแยะมากมายแล้วก็ประเทศมันมันชะงักอ่ะมันกลายเป็นชะงักด้วยตัวบุคคลเองอ่ะมันไม่ได้มีใครมากลั่นแกล้งมันไม่ได้มีใครมาไม่ได้มีใครมาเขาเรียกว่าอะไรคอยเลื่อยขาเก้าอี้หรือว่าอะไรแต่ผมว่ามันจะชะงักที่ที่ตัวบุคคล
อืม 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 ครับ อืม
ในฐานะที่เข้ามารับตำแหน่งนี้
ครับ
ผมคิดว่าแบบนี้นี่ยังไม่รวมกับภาพลักษณ์สภาพสังคมที่ที่คุณอิงทำนะ
อา
เช่น เรื่องของ อ่าอุ้มลูกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคือพี่โต้งนึกภาพออกมาคือผมอะใจแรกผมเลยนะตอนที่โอ้พอคุณอิงได้เนี่ยผมก็คิดในใจแล้ว อย่างหนึ่งเนี่ยคุณอิงต้องต้องเสียสละมากๆนะคนมาเป็นนายกรัฐมนตรีอ่ะพี่โต้ง
อืม อืม
โอ้ลูกเธอยังเล็กอยู่เลยครอบครัวเธออีกแล้วเธอจะสละยังไงเว้ยเพราะว่าเราจริงเรามองภาพแบบนายกรัฐมนตรีเนี่ยคือมันมันต้องเพื่อประเทศอ่ะมันจะไม่มีอะไรที่
ใช่ มันไม่มีเวลาว่าง
มันจะไม่มีเวลาที่เกี่ยวกับครอบครัวหรอก
อืม มันต้องเป็นนายกรัฐมนตรีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอะ พูดง่าย ๆ
ถูกพี่ต้องเอาเอาพูดกันตรงๆนะเอาแค่ผู้บริหารหน่วยงานราชการระดับอธิบดีระดับปลัดกระทรวงอย่างเงี้ยฮะอธิบดีกรมต่างๆปลัดกระทรวงอ่ะ
ครับ ครับ
ผมเนี่ยเคยไปไปร่วมอยู่ในคณะทำงานเนี่ย พี่โต้งใช่ไหมว่าเราเราเห็นแล้วเราแทบจะรู้โอ้โหคือเหมือนกับตัดขาดกับครอบครัวเลยพี่โต้งในความเป็นอธิบดียี่สิบสี่ชั่วโมงในความเป็นปลัดกระทรวงยี่สิบสี่ชั่วโมงในวาระห่วงไหนที่มันมีอะไรที่มันแบบ
อา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เอ่อเป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นเป็นเหตุด่วนเหตุร้ายเนี่ยคือทุกอย่างต้องทุ่มเทไปแต่นี่คือนายกรัฐมนตรีอ่ะพี่โต้ง
ครับ อืมเหนือกว่าเยอะ เหนือกว่าเยอะ
มันมันเหนือกว่าเยอะช่วงแรกผมก็คิดเลยนะว่าเธอจะสลัดเธอจะเสียสละ ในเรื่องครอบครัวให้กับประเทศชาติได้ยังไง
อืม
แต่สุดท้ายพี่โต้งมันกลับกลายเป็นภาพที่เราเห็นคือ ผสมโรงปนเป
ครับ
นึกออกไหมผมไม่รู้หรอกชาวบ้านชาวเมืองอาจจะบอกเฮ้ยมันก็เป็นแบบนี้มันไม่ได้มีอะไรผิดแต่มันคือมีเรื่องของกาลเทศะ
ครับ อา
มันคือเรื่องมันคือเรื่องของความน่าเชื่อถือ ภาพข่าวสื่อต่างๆเนี่ยฉายไปเนี่ยผมถามหน่อยเดี๋ยวนี้แหมมันโซเชียลด้วยเนาะมันไม่ได้แค่อะไรมันออกไปทั่วโลกอ่ะพี่โต้งผมว่ามันมันเป็นความเสี่ยงหลายๆเรื่องนะ
ครับ
แต่ก็ให้กำลังใจ ไม่สงสารไม่สงสารผมสงสารประเทศชาติผมสงสารตัวผมเองแต่
มัน <chuckles>
ในฐานะของเธอพูดมาแบบนี้เอาจริงๆถ้าเป็นผมถ้าผมเป็นสื่อผมว่าถ้าคุณไม่พร้อม สละได้ไหมเออ
อา ทำไมนักข่าวไม่ถามทำไมนักข่าวไม่ถามคำถามนี้ตอนที่นายกพูดอย่างงี้ล่ะ
เอาอย่างนี้เลยเลย เออ
ทำไม?
เพราะนักข่าวคนนั้นไม่ใช่อาร์ตคนนี้
อ๋อเหรอ
คือถ้าเป็นอาร์ตเฮ้ยพี่โต้งผมเนี่ยมีประสบการณ์นะสมัยเป็นนักข่าวเนี่ยสมัยแบบวิ่งข่าวแล้วต้องไปถามเนี่ย คำถามของผมเนี่ยทำให้แหล่งข่าวที่เป็นระดับอธิบดีแล้วก็ระดับหัวหน้าราชการเนี่ยคือวงแตกกันมาเยอะมากนะวงแตกเลยผมถามคำถามไปเนี่ยคือ
วงแตกอืม
โกรธผมสะบัดแล้วพี่ๆทุกคนไอ้อาร์ตเอาอีกแล้วอาร์ตเอาอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็งงๆแล้วว่าเฮ้ยแต่มันเป็นคำถามที่แบบว่า
ที่มันต้องถาม
เออที่มันต้องถามอ่ะ
อืมมันต้องถาม อืม
เราก็เลยงงว่าผมก็เลยงงขออภัยนะครับพี่ๆสื่อมวลชนผมก็เลยงงว่าเฮ้ยแล้วสื่อไทยเรากำลังทำอะไรกันอยู่ในฐานะของคนที่ต้องถาม
อืม อืม
ถูกไหมแต่วันนี้นี่น่ากลัวนะลามไปถึงเรื่องของการสร้างภาพข่าวที่จะทำให้คนอื่นให้เห็นผมก็ไม่รู้หรอกว่ากระบวนการมันเป็นยังไงตอนนี้ในการทำข่าว
อา ครับ
แต่ผมก็รู้สึกว่ามันคือความเสี่ยงมันคือความเสี่ยงของประเทศชาติ
อืม เนี่ย อย่าง อย่างที่เราเห็นเนี่ย เอ
ค่รับ
อ ผมไม่แน่ใจว่ามันมีทีม พี อาร์ เนี่ย อยากจะให้ภาพออกมาในลักษณะของการ
อ่อนโยนเหรอ
เอ่อเห็นอกเห็นใจนายกรัฐมนตรี เห็นอกเห็นใจลูกผู้หญิงคนหนึ่งที่อายุยังน้อย แค่ สามสิบแปดปีมีลูก
ครับ
สอง